ในหลวงรัชกาลที่10เป็นผู้ที่สนใจในพุทธศาสนาอย่างมาก ในแต่ละวันท่านจะสวดพุทธมนต์ได้ถึงวันละ3ชั่วโมง พระทั่วไปยังทำไม่ได้และจะปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิได้นานถึง3ชั่วโมง แต่ขณะนี้ถือว่าเก่งมากๆแล้ว ก็ยังแพ้พระองค์ภา พระองค์ภาหากเมื่อไหร่ที่จะปฏิบัติธรรม จะนั่งได้นานถึง7ชั่วโมง เรียกว่าพระสงฆ์องค์เจ้าต้องอายพระองค์กันไปเลย มิใช่เฉพาะรัชกาลที่10เท่านั้นที่สนใจการปฏิบัติอย่างจริงจัง แม้แต่พระราชินีและเจ้าคุณพระ ก็จะร่วมปฏิบัติด้วย เมื่อท่านนิมนต์พระแต่ละรูปที่ท่านศรัทธาเข้าไปสอบถาม ท่านจะใช้เวลาในการสนทนาธรรมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายชั่วโมง เมื่อเข้าไปถวายวิสัชนากับพระองค์ท่านตั้งแต่หัวค่ำกว่าจะได้กลับออกจากวังก็ตีสองกว่าๆเป็นเช่นนี้ประจำ และผู้ที่จะเข้าไปวิสัชนากับพระองค์ท่าน จะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมได้เก่งมากๆสามารถตอบข้อข้องใจพระองค์ท่านให้ได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง จิตของรัชกาลที่10จะรวมตัวเป็นสมาธิถึง 70% มีเพียง 30% ที่สมาธิยังอ่อน ท่านถึงนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เข้าไปสอนในวังเป็นประจำ เมื่อพระอาจารย์เล่าถึงการไปเทศให้ญาติโยมฟัง มีผู้มาสนใจการฟังเป็นประจำ ในหลวงจะอนุโมทนาปลื้มปิติและฝากฝังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่า ให้อบรมสั่งสอนญาติโยม ให้สนใจการปฏิบัติให้มากขึ้น เพื่อพุทธศาสนาจะได้ยังคงอยู่กับประเทศไทยตลอดไป พระอาจารย์เยื้อนเตือนว่าผู้ใดที่ดูหมิ่นเหยียดหยามจ้วงจาบพระองค์ระวังกรรมให้จงหนัก เพราะพระองค์เป็นผู้ปฏิบัติธรรมมุ่งมั่นในการผดุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและได้สะสมบุญบารมีมาหลายภพหลายชาติถึงได้มาเกิดในร่มใต้เศวตฉัตรแห่งราชวงศ์จักรี หลวงพ่อเยื้อนปรารภถึงในหลวงรัชกาลที่10เมื่อกี้ท่านเจ้าคุณท่านก็เป็นห่วงท่านปรารภกับอาตมาว่า ปรารภถึงพระบรมว่าท่านแข็งแรงหรือเปล่า เพราะท่านไม่ได้เข้าไปเหมือนอาตมา พระบรมกล้ามเป็นมัดมัดแข็งแรงมากนั่งภาวนาเก่งนิมนต์พระไปในวัง อาตมาไปฉันท่านนั่งจ้องให้พระฉันเสร็จ ดูพระตลอดเลยพระไม่ต้องฉันอิ่มแล้ว องคมนตรีทุกองค์ต้องนั่งดูหมด นั่นคือที่ท่านทำไม่เหมือนใคร ท่านจะตักข้าวในโถท่านจะให้ฉันในบาตร ให้ทุกอย่างลงในบาตรหมดเหมือนได้นิสัยพระกรรมฐานไป ท่านก็นั่งจ้องดูเรื่อย องค์ไหนขาดอะไรก็ยกให้ อิ่มแล้วโยมอิ่มเลยไม่เหลือ แล้วเป็นพระที่มีระเบียบมาก งานหลวงปู่ดูล ท่านจะให้เดินให้ส้นติดกันตลอด แล้วเดินจากนี่ไปถึงตลาดเป็นลมหมดแล้ว ท่านบอกว่าถ้าห่างหน่อยไม่เคารพหลวงปู่ดูล ท่านจะมาจัดระเบียบงานหลวงปู่ดูลเอง พระบรมท่านแข็งแรงมากเพราะท่านกับอาตมาปีเดียวกันรู้นิสัยเครือเดียวกันทำอะไรไม่ชอบพูด ชอบทำ แล้วไม่ชอบนอนไม่ชอบขี้เกียจ ชอบขยัน ถ้าอย่างนั้นสติปัญญาโยมไม่ต้องกลัวหรอก เก่ง วันนั้นก็ให้ออกสื่อมวลชนถ่ายทอดสด อาตมาบอกในหลวงไม่ได้จากเราไปหรอกท่านไม่ได้จากเราไป ท่านอยู่กับเราตลอดเพราะสิ่งที่ท่านพูดเรายังจำได้อยู่ และสิ่งที่ท่านทำก็เป็นตัวอย่างที่ดี และก็สิ่งที่ท่านทำไว้กับเราตั้งแต่ครองราชย์ขึ้นมา70 ปีเยอะแยะเลยเราใช้จนตายเกิดใหม่ใช้ไม่หมดใช้หมดไหมไม่หมดนะ เห็นไหม เขื่อนน้ำอูนหมดไหมใช่ไหม เขื่อนแต่ละเขื่อนสระแต่ละสระ คลองน้ำแต่ละแห่ง คลองน้ำแต่ละจุดนั่นแหละพระองค์ท่านทำไว้หมดเลย ถ้าอย่างนั้นของเราใช้สมบัติท่านเราไม่เคยรักท่านแต่ท่านรักเราท่านทำให้เราไว้ทั้งหมด พวกเราไม่เคยคิดว่าท่านทำให้เรา แต่สุดท้ายเราใช้ของท่านหมดตลอด เนี่ยทั้งหมดเลยกี่โครงการก็ไม่รู้ เหมือนเขาศาลาท่านก็ทำท่านรับไว้เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้จากไปไหน ตอนสมเด็จพระสังฆราชเขาเรียกว่า พระราชทานเพลิงศพพระสังฆราช เราไปประชุมคณะกรรมการภาค11 4 ภาค เสร็จแล้วหลวงพ่อธรรมดิลกท่านบอกว่าเราอยากจะได้รูปเหมือนสมเด็จพระสังฆราช วันที่วางดอกไม้จันทร์ได้เอามาแจกญาติโยม แจกญาติโยมแล้วจะเอาที่ไหนไปบูชาที่วัดบวรก็แพง จังหวะพอดีอาตมาทางวัดบวรเขาได้อนุญาตให้อาตมาสร้างพระพุทธรูป สร้างรูปเหรียญหลวงพ่อสมเด็จพระสังฆราชรุ่นรู้ธรรม ไม่ใช่รุ่นธรรมดานะ รุ่นรู้ธรรม อาตมาก็เลยบอกว่า ผมได้รับอนุญาตแล้วใครอยากจะช่วยลงทุนกับผมสร้างก็ได้ พระเจ้าคณะจังหวัดทุกองค์บอกว่าฟรีได้ไหมขอฟรีเลย โหยใจถึงจริงๆขอฟรี ทุกคนก็อาตมาบอกว่าไหนๆกล้าขอก็จะกล้าให้เหมือนกัน ลองคิดดู20จังหวัดเขาเอาจังหวัดละเท่าไหร่จังหวัดละ 4,000 องค์ ลองบวกลบคูณหารตกเป็นเท่าไหร่ เหรียญทองแดง 2,000 พระผง 2,000 อาตมาบอกว่าคิดไปคิดมาเลยตัดสินใจฟรีก็ฟรี เป็นไงเป็นกันเดี๋ยวว่าเราเป็นคน ไม่ใช่คนจังหวัดสุรินทร์ท่านเจ้าคุณกาฬสินธุ์มารูปอาตมายังมีวิญญาณหรือเปล่า ไม่ใช่มันตาย คือความรู้สึกตรงนี้คือคนตายใช่ไหม ถ้าคนมีชีวิตเขาจะไม่รู้สึกดอก สุดท้ายก็ฟรี ทำเสร็จแล้วจะทำอย่างไรมันต้องพุทธาภิเษก แล้วจะพุทธาภิเษกที่ไหนของเยอะแยะ ก็เลยมีว่า ในหลวงท่านโปรดเกล้าให้พุทธาภิเษกรูปเหมือนสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระญาณสังวรอาตมาก็ปรึกษาว่าจะขอเข้าไปได้ไหมบอกว่าไม่ได้ของในวังห้ามแตะต้อง ของในวังไม่ให้แตะต้องเลยแล้วยิ่งในหลวงโปรดเกล้าอย่างนี้แตะไม่ได้ หลวงตาเยื้อนเป็นบ้าหรืออย่างไร จะไปยุ่งแกเป็นพระบ้านนอกไปไหนก็ไปเลย สุดท้ายพระบ้านนอกเดินเดินแบบเหมือนคนผิดหวังคอเอียงข้างหนึ่งเวลามาถึงวัด แล้วเราจะทำแล้วไม่พุทธาภิเษกแล้วจะแจกเขาได้อย่างไร ประมาณตี 4นิมิตเห็นในหลวงท่านให้อาตมาเข้าเฝ้า ขณะลืมตายังเห็นชัดมากแล้วท่านดูลายนิ้วมืออาตมาท่านเลยบอกว่าท่านเสวยมะม่วงฝีมืออาตมา เสร็จแล้วบอกว่าโอ้โหติดตาทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ประมาณ4 โมงเช้าหนังสือด่วนที่สุดกองการของพระองค์ท่านให้นิมนต์หลวงพ่อเยื้อนไปนั่งอธิษฐานจิตที่วัดบวรนิเวศวิหารตอนบ่ายโมง อธิษฐานจิตนะใช่ไหม ตัวเข้าพระก็เข้าไปด้วยใช่ไหมเข้าจนเกลี้ยงเต็มหมดเลย ตรงนี้ก็เอาตัวเข้าไปแล้วทำอย่างไรเหมือนท่านรู้ ในภาคอีสานมีอาตมาองค์เดียวเพราะอาตมารักท่านมากกว่าองค์อื่นท่านก็รู้ จะช่วยตาเยือนได้อย่างไรใช่ไหม เลยมีหนังสือจากนั่นเลยให้เข้าไปนั่งอธิษฐานจิต เสร็จแล้วนั่งไปพระเถระผู้ใหญ่สมเด็จทั้งหลายเดินผ่านทุกองค์เลยถามว่ามึงมาทำไม หลวงพ่อหัวเราะมาดีดปิ๊งเลย เจ้าคณะใหญ่ท่านบอกพวกนี้มันเป็นบ้าหรืออย่างไรทำบาป ตายเยื้อนองค์เดียวปังปังปังอยู่นั่นแหละมาดีดกกหูใบหูเลย เพราะอยู่ๆของในหลวงโปรดเกล้าแล้วอยู่ๆตายเยื้อนมานั่งเก้อเร่ออยู่นี่ มานั่งภาวนาอย่างนี้สบายเพราะท่านทั้งหลายสวดมนต์เพราะท่านไม่มีสมาธิอาตมามีสมาธิอาตมาก็นั่งหลับตาสบาย เสร็จแล้วเอามาแจกทุกองค์ยังขอเพิ่ม ยังจะขอเพิ่มอีกเก่งมากเลย ก็ดีเพราะอาตมานึกว่าอาตมาทำเพื่อสมเด็จพระสังฆราชรุ่นรู้ธรรมแจกครั้งเดียวได้20จังหวัด นอบน้อมก้มกราบแทบเท้าหลวงพ่อเยื้อนขันติพโล